พี่กดสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พี่กดเปิดไมค์ด้วย เปิดไมค์ก่อน
เปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์
ไปเลย <laughs> โอ
ค่ะ
<laughs> โอเค
เค สวัสดีสองท่านครับ
ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่กดมาเจอกันในวันที่ SET ลง
อือหือ
ขึ้นวันลงวันขึ้นวันลงวันอาทิตย์นี้เห็นภาพชัดเลย ภาพโดยรวมจากที่เมื่อวานนี้เราบอกว่าโหงบ
ครับ
NVIDIA ออกมาดีฟองสบู่ AI ไม่มีหรอก พอตกกลางคืนปุ๊บอ้าวฟองสบู่มาอีกแล้วพี่ ยังไงดี
ก็ต้องบอกว่าผันผวนจริงๆนะฮะรอบนี้นะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าเรื่องของ Bubble AI เนี่ยนะหรือว่า valuation ของหุ้นกลุ่มเทคที่มันแบบดูสูงเนี่ยมัน หลายคนบอกว่ามันมี sell off หรือจะเป็น Bubble เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมคิดว่าประเด็นเนี้ยมันก็แน่นอนหรอกพอหุ้น PE สูงๆเนี่ย
อืม
เวลามันจะลงเนี่ยมันก็จะลงแรงหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ผมมองว่าด้วยเทรนด์ของ AI ที่มันยังมี demand อีกมหาศาลในอีกหลายๆปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันจะเป็นลักษณะการ take profit มากกว่า
อืมอืม
คือผมมองว่าโอเคหุ้น tech อาจจะไม่ใช่เป็นหุ้นที่ไปมีเป็น legacy แต่ว่ามันเป็นหุ้นที่เป็น S curve มันเป็น future มากๆเป็นอนาคตจริงๆซึ่งมันถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ย ผมว่าทุกบริษัทเนี่ยมันก็ต้องลงทุนแบบ
อืม
แล้วช่วงนี้มันช่วงที่ลงทุนเยอะด้วย แล้วเราเห็นหลายบริษัทเนี่ย
อืม
เข้าไปลงทุนโอ้โหเม็ดเงินแต่ละบริษัทที่ประกาศไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft Nvidia ต่างๆนานาเนี่ยบางบริษัทก็มีการควบรวมกันมีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดอ่ะมันเลยทำให้ดูเม็ดเงินการลงทุนมันค่อนข้างสูงแล้วบริษัทเหล่านี้ออกบอนด์คือออกหุ้นกู้อ่ะ
ค่ะ
ออกหุ้นกู้นี่เยอะมากเลยเพราะแค่เงินตัวเองลำพังเงินที่ได้มาแล้วก็มาลงทุนต่อนี่มันยากแล้วก็ไป
อืม อืม
กู้เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยทำให้คนมองว่าเอ้ยมันเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าแล้วลงทุนต่อไปเนี่ยลงทุนแล้วเนี่ยมันจะให้
อืม
return ได้อย่างที่คาดหวังหรือเปล่าซึ่งตรงนั้นมันก็เลยเป็นเหตุนะที่ทำให้คนมองว่าเอ๊ะมันถึงจังหวะที่มันจะลงทุนไปใน stage ของการลงทุนเยอะแล้วคนก็เลยกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวรายได้มันไม่มาล่ะ รายได้มันไม่มาตามนัดล่ะจะยังไงแต่อย่าง
อ่าฮะ
NVIDIA บอกว่า NVIDIA ที่ประกาศงบออกมามันมาตามนัดไงคือกำไร
อืม
อืม
มันมาตามนัดถูกไหมแล้วก็มันมามากกว่าคาดด้วยเนี่ยรายได้โต 60%เนี่ยโหมันสูงมากๆแล้วถามว่าคำถามถัดมาก็ว่าแล้วมันจะสูงอย่างนี้ต่อ ไปอีกหรือเปล่า
อืม
คำตอบก็คือว่าอย่างแจ็คสันหวังก็บอกว่า
เขาให้ไกด์แดนดีนะพี่กด
ก็ยังดีอยู่ guidance เขาก็ยังดีดีกว่าคาดการณ์อีก
อืม
นะผมว่ามันก็เป็นลักษณะของการ take profit ปกติธรรมดายังไม่ได้ถึงขนาดว่า มันไปกลับเทรนมันยังไม่ได้กลับเทรนมาเป็นเทรนขาลงหรือว่ามันกำไรมันจะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าไปเปรียบเทียบกับเทสลาสมัยก่อนนะเทสลาเมื่อก่อนเนี่ยรถมันจะดีไหม ยังมันจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม
อืมใช
ไหมอะไรอย่างเงี้ย่ หุ้นมันก็เหวี่ยงน่าดูเลยนะตอนนั้นแต่ว่าหุ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมา
ค่ะ
จนทำให้ทุกคนไว้วางใจมันและเชื่อในตัวว่าเขาสามารถผลิตรถแล้วขายได้แล้วก็ขายได้จริงๆแล้วก็ทำให้การยอดขายเนี่ยเขา deliver ส่งมอบให้ผู้ถือหุ้นได้ว่า
อืม
มั่นใจว่าเขาไปต่อได้
อืม
ซึ่งผมว่าอย่าง NVIDIA ก็เป็นหุ้นลักษณะนี้ คือเขาสามารถ deliver ได้แล้วผมคิดว่า contract ที่เขามีอย่างน้อย2ปีข้างหน้ามันก็ deliver ได้อยู่แล้ว
อืม อือหือ
มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่น่ากลัวเพียงแต่ว่าเงินลงทุนเนี่ย return เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงอย่างที่คาดการไว้ก็ได้อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ตอบยาก เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าจะต้องทำให้มันเป็น Metaverse เนี่ยทำให้เป็นโลกของดิจิตอลทั้งหมดเนี่ยทุกอย่าง asset ที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยมันกลายเป็น digital asset ไปทั้งหมดเนี่ยโอ้มันต้องเงินลงทุนมหาศาลอยู่แล้วซึ่งอันนี้มันเป็นภาพที่มันชัดเจนแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้
อืม
ถ้าเป็นภาพของ flow ทั้งหมดบนโลกเนี่ย คือ flow เนี่ยมันเกิดจาก QE ของอเมริกา2รอบรอบแรกนะตอน
ค่ะ
subprime เราจะเห็นชัดเจนว่า QE รอบแรกมันทำให้เงิน flood เข้ามาในตลาดหุ้นเยอะมาก
อืม
แต่ QE รอบ2นี่คือตอนโควิดเนี่ย ก็เข้ามาในตลาดเยอะมากเหมือนกันแล้วก็เป็นเม็ดเงินที่สูงมากๆโดยเราจะเห็นว่ามันเทไปที่ tech ด้วยส่วนใหญ่เพราะว่าอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยมัน oversupply เราจะรู้ได้เลยว่ามัน oversupply ไม่ว่าจะเป็นจีนวันนี้จีนเนี่ยนโยบายจีนคือ ลดในแง่ของอะไรครับ oversupply ที่เกิดขึ้นในประเทศทำยังไง
อืม
คือทุกคน บ้านเราเองก็ oversupply ไหมธุรกิจปิโตรเคมี oversupply ธุรกิจน้ำมัน oversupply เนี่ยเป็นตัวที่กดแง่ของราคา commodity ต่างๆลงมา
อือหือ
นะครับมันก็เลยกลายเป็นหุ้น tech กลุ่มเดียวที่เป็นตัวดึงตลาด ขึ้นไปข้างบนนะฮะ
ค่ะ
อืม
เบิร์นว่าบ้านเราอาจจะมีแค่ตัวเดียว <laughs> หรือว่า แทบจะไม่มีเลยมันก็เลยทำให้บ้านเราอาจจะไม่ได้ดึงทำให้ดัชนีเราขึ้นไป
อืม
เหมือนต่างประเทศอย่าง Wall Street ทำ new high ตลอดหรือไม่กระทั่งเวียดนามอินโด
ค่ะ
ฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้เขาทำ all time high นะ ของเราเนี่ยคือ อีกยากอะยากอะคือขึ้นมานี่ก็เหนื่อยเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าวันนี้
อืม
ถ้ามองการลงทุนเป็นหุ้นไทยเนี่ย คือหุ้นไทยเนี่ย ถ้ามองแค่ fundamental ผลประกอบการเนี่ยนะ งบออกมาเนี่ย Q2 Q3 เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเฉยๆนะไม่ได้โตขึ้นด้วย
อืม
ไม่ได้โตขึ้นด้วย อาจจะขึ้นมาแบบ year on year แบบนิดเดียวเองไม่ได้เยอะมากเพียงแต่ว่าไม่มี
ค่ะ
downside จะแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่าไม่มี downside เพราะว่าราคาหุ้นก็ลงมาแล้วด้วย
อืม
แต่สิ่งที่มันเปิดคือ dividend เราจะเห็นว่าหุ้น dividend เต็มไปหมดเลย
อืม
ใช่
แม้กระทั่งกลุ่มธนาคารเริ่มต้นจากกลุ่มธนาคารใน
ค่ะ
dividend 6% 7%นี่สบายๆหาไม่ยากเลย นะแล้วก็หุ้นกลุ่มอื่นก็โอ้โหเทรดกันในระดับที่โซนต่ำกันหมดเลยนะครับงั้นก็เห็นว่ามันเป็นภาพว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะโตอันนี้นี่ก็คือคำตอบคำถามว่า
อืม ค่ะ
<laughs> เมื่อไหร่เราจะโตแล้วคำตอบคือยังไม่รู้ว่าจะโตไหม
อืม
นะเพราะเราต้องการเงินเม็ดเงินใหม่คือเม็ดเงินที่บอกว่าอย่าง
ค่ะ
QE 1 QE 2มันฝัดเข้าไปใน hot tech ไปหมดแล้ว
อืม
นี่เงินใหม่ที่จะเข้ามาล่ะ ฝรั่งที่ขายมา4 ปีปีละแสนล้านเนี่ยปีนี้ก็แสนล้านไปแล้วนะ
อืม
แล้วใครจะ lead ตลาดก็คือฝรั่ง lead ถ้าวันไหนที่ฝรั่งยังไม่ lead หัวตลาดขึ้นยากมากสำหรับตลาดหุ้นไทยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันจะขึ้นยากนะก็คือเม็ดเงิน LTF ที่พร้อมที่จะขายอยู่มันยังค้างท่ออยู่ประมาณสัก 90,000 ล้าน
อืม
นั้นเราจะเห็นว่าช่วงปลายปีเราจะเห็นความคึกคักของการซื้อ LTF เมื่อสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนแล้วสมัยนี้เป็นไงไม่มีใครคิดว่าเธอจะต้องไปซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีไม่มีไม่ได้เห็นในไม่ค่อยได้ยินเลยใช่ไหมฮะไม่ค่อยได้ยินภาพนี้มันก็ไม่เห็น
ต่าง ใช่ อืม
แล้วภาพข้างหน้าอีกระยะสั้นเองเนี่ยเราจะเห็นภาพของการเมืองที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีก
ใช
แล้วฝรั่งจะซื้อหุ้นเราไหมหรือรอรัฐบาลก่อนใหม่ก่อนไหมอะไรเงี้ย
่ อืม
ซึ่งก็เป็นภาพที่อาจจะดูไม่ได้สตรองนักนะครับแต่ว่า ราคามันลงมาหมดแล้ว dividend เปิดกว้างกลายเป็นหุ้นไทยกลายเป็นเขาเรียกว่าตลาดหุ้นไทยกลายเป็นตลาดบอลมาแล้ว <laughs> ตลาดพันธบัตรแล้วเพราะให้ยิวสูงมากถูกไหมฮะเพราะให้ยิวสูงแต่ว่ามันมี
อืม
downside จำกัดอันนี้ใช่แต่ถามว่ามันจะไปข้างบนข้างหน้าเนี่ยไปข้างหน้าหรือขา up ขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้ต้องการเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาซื้อหุ้น นะครับเหมือนกับหลายๆที่เหมือนกันเงิน flow ไปที่ไหนนะหุ้นจะขึ้นที่นั่นสินทรัพย์ตัวไหนที่ flow เข้า flow ออกเนี่ยเราเห็นจะหรือแม้กระทั่งทองเราเห็นฮะทองตอนนี้ก็ flow เข้าไปก็เต็มละ
อืม
อืม
ตอนนี้หุ้นทองกลายไอ้ทองกลายเป็น speculative stock อ่ะกลับมาใหม่นะ
อืม
เพราะมันขึ้นไปแล้วแล้วก็เศรษฐกิจมันวิกฤตหรือเปล่าก็ยังไม่ใช่มีการวิกฤตขนาดนั้นเลยก็ยังไม่ใช่เป็นภาพที่อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ชัดว่าจะเกิดวิกฤตแล้วโอ้ทองจะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกมันขึ้นไปอีกไม่ได้
ค่ะ
เหมือน flow ของหุ้นเหมือนกันหุ้นบางตัวไม่มีใครซื้อเลยมันก็จะค่อยๆลงแต่หุ้นตัวไหนที่แบบมี
อืม
flow เยอะๆ หุ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมทยอยทยอยขึ้นเพราะว่ามันนิดเม็ดเงินใหม่ flow ใหม่ที่เข้ามาในตลาด
อืมโอเค
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะพี่กด อืม
ทำไงดีใช่ไหมฮะ <laughs> ทำไงดี
ใช่ ทำไงดีคะเนี่ย
ลงมาก็ซื้อครับเพราะอย่างผมบอกว่า downside จำกัดไง
อืม
หุ้นมันก็ถูกแล้วยิวก็ให้แล้วยิวก็สูงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นแบบนี้เป็นลักษณะของ
อืม
sideway speculative รายวัน
อืม
เป็น
ลงมาก็ซื้อแต่ว่าขึ้นไปก็อาจจะต้องทำกำไรถ้างั้นกรอบของ SET มันอาจจะแคบมากๆใช่ไหมพี่กรด
ช็อตๆใช่ต้องทำกำไรครับ ใช่ต้องทำกำไรครับต้องทำกำไรขึ้นไปต้องทำกำไร ไม่ได้บอกระเหยว่าจะต้อง อย่างเดลต้าอย่างเงี้ยลงมาเนี่ยเป็นโอกาสแต่ว่าขึ้นไปก็เป็นการขายเหมือนกันเพราะว่า PE สูงถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นต้นนะคือเป็นภาพนี้เป็นภาพนี้เป็นภาพนี้ไป
แบบ
แล้วผมคิดว่า
เมื่อกี้พี่กดพูดถึงต่างประเทศได้ขอถามอีกตรงได้ไหมคะพอดีตัวเลข nonfarm ออกมาแล้วมันก็เหมือนทิศทางการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตัวเฟดเนี่ยมันจะดูฝั่งปรับลดดูอ่อนแอลงอ่ะอาจจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยปลายปีต้องระวังอะไรไหมคะ
ผมว่าดอกเบี้ยของอเมริกาก็ไม่น่าจะลงแล้วนะเพราะว่าตัวเลขถ้าตัวเลข
อืม
nonfarm ออกมาดีแต่ว่าจริงๆตัวเลขอัตราการว่างงานมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะ คือ 4.4% เนี่ย rate เนี้ยคือ4สูงสุดในรอบ4ปีเลยนะ
อืม
คือหลังโควิดมาเลยนะ ก็แสดงว่าในภาพใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของอเมริกามีคนตกงานเยอะขึ้น
อืม
แต่บังเอิญว่า tech มันอาจจะมาบังอยู่
อือหือ
ตัว tech นี่แหละนะครับที่มันอาจจะบังอยู่แล้วอีกอันหนึงก็คือการลดไซส์ของ ภาครัฐของรัฐบาลข้าราชการของอเมริกามันอาจจะทำให้ตัวเลขนั้นนะ ดูอาจจะมีคนตกงานเยอะขึ้นนะฮะแต่โดยภาพรวมเนี่ยมัน
อืม
ก็ยังเหมือนผมว่ามันจะเป็นช่วงของ transition นะเพราะว่าธุรกิจเดิมๆเก่าๆอาจจะต้องเปลี่ยนธุรกิจ tech อ่ะมันกลายเป็น tech คือ tech มันก็เป็นจุดดีนึงอาจจะมีการจ้างงานใหม่สำหรับเด็กใหม่คนรุ่นใหม่ที่มีงานใหม่แบบใหม่
อืม
<laughs> ไม่ใช่งานแบบเรา
ค่ะ
<laughs> มันเป็นงานแบบใหม่
อืม
มันก็เลยทำให้ มองว่ามันก็ยังมัน activity ต่างๆมันก็ยังดูจะยังคง smooth อยู่เรื่องการลดดอกเบี้ยก็อาจจะมีการ delay ได้ในรอบนี้นะครับแล้วก็อย่างบ้านเราก็มีการความคาดหวังเหมือนกันว่าจะลดดอกเบี้ยแต่ไหมแต่ว่า ก็ถ้าดูจากเฟดไม่ลดเนี่ยก็ไม่แน่ของไทยอาจจะไม่ลดด้วย
อืม
คือของกนง.ประชุมวันที่17ของเฟดประชุมวันที่10วันที่10เนาะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะเห็นภาพถ้าเฟดไม่ลดก็เราอาจจะไม่ได้ลดด้วยเหมือนกันนะแล้วก็จริงๆตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเราก็โอเคถึงแม้ว่าจะดู soft ลงไปบ้าง แต่ว่าก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงหลังๆช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเดี๋ยวเดือนมกราก็จะมีคนละครึ่งเฟส2เฟสอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ยังพอมีให้เห็นบ้างก็เลยอาจ จะมีการ delay นะเรื่องของการลดดอกเบี้ยไประยะหนึ่งนะครับแต่คนคาดหวังนะถ้าลดดอกเบี้ยหุ้นจะขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ถ้าลดดอกเบี้ย 0.25 เนี่ยหุ้นจะขึ้นประมาณสัก 45-50 จุดได้ ในแต่ละรอบซึ่งที่ครั้งแต่ละครั้งที่ผ่านมาก็เห็นภาพนี้แล้วคนก็คาดหวังตรงนี้
ค่ะ
ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับก็
อืม ค่ะ ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทุกคนรอ
จริงๆตลาดก็ยังไม่มีอะไร <laughs> แต่ว่ารอเม็ดเงินใหม่รออะไรใหม่ๆมากกว่า
อืม ค่ะพี่กรดอ่ะถ้าอย่างนี้อาจจะควรเอาแนวคิดนี้ไปทำเป็นกลยุทธ์ก่อนนะคะแต่ว่ามาถามหุ้นมีประเด็นจริงๆอ่ะเขามีเรื่องนี้มานานมากแล้วพี่กรดแล้วพอบอกว่าอ้าวน่าจะชัดแล้วเดี๋ยว26พฤศจิกายนนี้น่าจะเคาะเรื่องของ King Power ได้แล้วสำหรับ
อืม
AOT ขึ้นมาหลายวันวันนี้พอเอาเรื่องนี้มาคุยลงเลย
ใช่ลงเลย
พี่กดว่าจะมีความชัดเจนไหม
คือเมื่อวานนี้มันมีอยู่ ใช่คือผมว่ามันก็ต้องมีความชัดเจนแต่ว่ามันก็ สามารถมา delay ได้ไหมมันก็ delay ได้ นะครับแต่เมื่อวานมันมี2ประเด็นประเด็นนี้อันนึงก็ จริงๆก่อนหน้านี้ AOT ก็ขึ้นมาโดยที่บอกว่า ผลประกอบการอะไรก็ไม่ได้ดีนักเท่าไหร่นักนะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผลประกอบการจะประกาศเย็นนี้นะครับหลังตลาดปิดนะงบเป็นงบปีของ
อืม
AOT นะ
อืม
ทุกคนก็คาดการณ์ว่ามันอาจจะโตมันไม่ได้โตลดลงด้วยซ้ำไปประมาณสัก 8-9%
อืม
นะประมาณเนี้ย consensus ก็อยู่ประมาณเนี้ยลดไปเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมันไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้วนะอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วมันประกอบกันอยู่แล้วนะแล้วก็ถามว่ามันจะโตไหมมากกว่านี้ไหมแต่ทุกคนที่หุ้นมันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยขึ้นมาจากนี่คือ
ค่ะ
โอกาสการเปิดเรื่องของการปรับขึ้น PSC ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศนะแต่ว่าก็ทุกคนก็คาดหวังมากก็คือหุ้นมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆรวมไปถึงเข้าสู่
อืม
High Season ของธุรกิจใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ King Power ที่น่าจะเห็นผลสรุปบทสรุปออกมาได้แต่ผมคิดว่าน่าจะออกมาในเชิงบวกเพราะว่าอย่างน้อยถ้า
อืม
King Power ยังอยู่แล้วก็อาจจะเป็นราคาใหม่ในราคาที่เคยประมูลต่ำสุดรอบที่แล้วนะไม่ได้เอาราคาสูงสุดที่ King Power ได้นะ มันก็จะพอจะทำให้อย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ราคามันไม่เวอร์วังอ่ะก็คือราคามันควรจะอยู่ในตามตลาดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่าKing Power เนี่ย ประมูลในราคาที่สูงมากๆสูงมากๆแล้วก็คาดหวังเรื่องการเติบโตของนักท่องเที่ยวแบบโอ้มากกว่า 70-80 ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้
อืม
40 เนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยนะยัง36 35อยู่เลยมันก็เลยทำให้ return ที่เขาคาดจะได้มันไม่ได้อย่างที่คิดแล้วมาเจอโควิดเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ใน range ของราคาเดิมนะหมายถึงว่าราคาต่ำสุดที่เขาประมูลกันณตอนนั้นนะ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น factor บวกสำหรับกลุ่มสำหรับ AOT แต่ถ้ามีการประมูลใหม่เนี่ย ก็ ยังไง ราคาเนี่ยก็ต้องไปลุ้นอีกว่าจะเท่าไหร่
อืม
อืม
ซึ่งมันนั้นมันก็จะดูภาพค่อนข้างเหนื่อยหน่อย แต่ผมมองว่า AOT เป็นหุ้น เขาเรียกว่าหุ้นผูกขาดอยู่แล้วอ่ะ เราจะเห็นว่า AOT อ่ะลงมาหนักๆจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะสามารถดันตลาดได้ค่อนข้างดีแล้วเราเห็นเหมือนเมื่อวานเนี้ย
อืม
AOT เป็นตัวดันตลาดชัดเจนมากๆนะฮะก็ผมว่าน่าจะเห็น
ใช่
positive มากกว่าแต่เรื่อง earning นี่อย่าไปคาดหวังนะครับ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่า
อืม
ตรงเรื่องนักท่องเที่ยวมันไม่ได้สอดคล้องในแง่ของผลประกอบการอยู่แล้ว
อืม ค่ะณราคาหุ้นตอนนี้พี่ให้แนวรับแนวต้านเท่าไหร่ดีคะ
ผมว่าทาง AOT เนี่ยผมว่าราคา แนวรับน่าจะว่า40 บาทก็น่าจะโอเคแล้วนะ
อือหือ
คือ AOT ถ้ามองพื้นฐานยาวๆมากๆถ้าคนคิดยาวๆนะไม่คิดสั้นเนี่ยมันไป60-70อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นราคาฐานเดิมที่เราเคยเห็นกัน
อืม
อืม
บนนักท่องเที่ยวแบบ40กว่าล้านคนอ่ะ
อืมอืม
แต่วันนี้บนนักท่องเที่ยวที่35ล้านคนต่อปีมันก็อาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปเท่าไหร่แต่ถ้ามีการปรับในแง่ PCSC แล้วก็ประมูลนิ่งไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับราคาประมูลมันนิ่งไปเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะกลับมาสำหรับตัว AOT ได้
อืม
แล้วก็เป็นตัวที่จะดันตลาดด้วยอันเนี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อย่าลืมนะ King Power เป็นของใคร แล้วมันมีส่วนอะไรกันยังไงกับ AOT อันนี้ก็ต้องลองไปคิดดูนะ อันนี้ฝากไว้
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะพี่กรดวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ